กราบสบายดีทุกคน มื้อนี้อยู่กับช่องอาภูมิ Channel ก็สิพามาเก็บหมากยางหวานๆ แซ่บๆ พี่น้อง นี่กกมันอยู่ข้างบนนี่ ไปขึ้นกันเลย หมากมันดำๆ ดำ หมากมันสุก ตัวใดมันดำแม่นมันสุกแล้วหมาก สิขึ้นไปเอาเด้อ ในสวนมีครบ มีหน่อไม้ มีหมากนัด สับปะรด มีต้นกาแฟ กล้วย หมากมี่ มีครบเบิดเลยอยู่ในสวน ม่วงก็มี แต่บ่ทันสุก สับปะรดก็บ่ทันได้สุก ปาดทุกคน ยางสุกๆ แซ่บๆ เบิ่งนี่ กินให้เบิ่งเด้อ มือบ่ได้ล้าง อยากกินแต่ทางในมัน โอ้ คักเลย ตกซ้ำ หมากยางสุกๆ แซ่บเด้อ หวาน บ้านเจ้าเอิ้นหมากสัง ภาษาลาวหมากยาง ภาษาไทยบ่ฮู้เด้อว่าหมากสัง แซ่บคักพี่น้อง แซ่บ มือก็บ่ได้ล้าง กกยาง